สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ทั้งอยู่ในกลุ่มนะครับเปรมอินโดแล้วก็ ที่ YouTube นะครับเปรมอินโด Official นะครับ วันนี้นะครับจะพามาชม พระผงรุ่นสุดฮอตนะครับ ของ พระคุณเจ้าหลวงปู่ขานอินทปัญโยนะครับ พระผงมงคลจักรวาลนะครับ สร้างปี 2562 นะครับ รุ่นนี้จะสร้างเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือ อย่างที่ผมมีนี่ก็คือเคลือบเชลลัก ครับจะเป็นเนื้อแบบนี้ และก็องค์ที่ไม่เคลือบก็จะเป็นเนื้อเทานะครับผม พระยังไม่ได้แพงนะครับ ยังไม่ได้แพงมากจับต้องได้นะครับ500-600-700นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวย นะ พระผงรุ่นนี้ว่ากันว่ามี มวลสารนะครับ มวลสารที่ โอ้โห อย่างชื่อเลยนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ ครอบจักรวาล อันนี้เดิมนะครับ เดิมนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ ครอบจักรวาล นะครับ แล้วก็น่าจะมีเกศา มีชานหมากอะไรด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าเนื้อหามวลสารผงเนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ สุดยอดนะครับ สุดยอดมาก ผมชอบนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบเนื้อผงอยู่แล้ว นะครับ นี่ยิ่งชอบก็ไปกันใหญ่ แล้วพระนาคปรกเป็นพระประจำวันเกิดผมด้วยนะครับ ผมเกิดวันเสาร์ ยิ่งชอบไปกันใหญ่นะครับ ใครมีแบบนี้ขายผมได้นะครับ ราคาว่ากันมานะครับ หรือถ้าใครอยากเช่าหาบูชากับผมนะครับ ทักมาทางไลน์ส่งรูปทางไลน์นะครับ 0826029891 นะครับ ID ไลน์ของผมนะครับ search แล้วก็จะเจอแล้วก็ส่งรูปมานะครับ ถ้าสนใจผมก็จะ ตีกลับนะครับ ตอบกลับแล้วก็ทักทายนัดเวลา แล้วก็ ถ้าอยู่ใกล้ก็นัดรับพระได้เลย นะ ถ้าอยู่ไกลก็ส่งไปรษณีย์มาผมโอนเงินไปจบนะครับ ปู่ขานอินทปัญโยผมมีทุกรุ่นนะครับ ใครต้องการรุ่นไหน นะครับ ทักทายผมมาได้นะครับ ขอบคุณครับ